สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมา สอนการโหลดโปรแกรม YTD แล้วก็สอนการใช้งานของโปรแกรม ด้วยนะครับขั้นแรกนะครับ เริ่มเลยกันคลิกเข้าที่ Google Chrome ครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับว่า อะไรล่ะ พิมพ์ว่าโหลดโปรแกรม โหลดเลยนะครับโหลด YTD นะครับผมพิมพ์มา โหลด YTD YTD ครับ แล้วให้เรามาเลือกอันที่อัน3นะครับ YouTube Download YouTube Loader YTD มันเป็นเว็บของซอฟต์แวร์ของไทยแวร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็นี่ครับ เข้ามาในเว็บของ อันนี้แล้วก็ คลิกที่ดาวน์โหลดในปุ่มนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ มันจะให้มีโหลด2ตัวนะครับ ตัวบนนี้จะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows ส่วนข้างล่างจะเป็น Mac OS ถ้าเพื่อนๆใช้อะไรก็กดตรงนั้นนะครับ ใครใช้ Windows ก็กดข้างบนใครใช้ Mac ก็ข้างล่างนะครับส่วนตัวผมนี่ใช้ Windows ผมจะกดข้างบนนะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นมาแล้วครับในข้างล่าง รอมันโหลดเสร็จนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ถ้าใช้ Google Chrome จะเด้งขึ้นมาข้างล่างเองโดยอัตโนมัตินะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ เป็นหวัดนะครับ อาจจะพูดเร็วบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เวลาโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นมานี้ให้เราคลิกซ้ายครับ1ครั้ง เราจะเด้งขึ้นมานะครับ YTD download เราตอบ yes ไป yes yes นะครับไม่ใช่ yes อ๋อไม่ใช่ เสร็จแล้วก็อันนี้ครับคลิกที่ปุ่ม accept and install ภาษาอังกฤษก็ไม่เท่าไหร่ รอสักแป๊บหนึ่งครับไม่นานหรอกครับ ให้ก็กด เขาถามว่า จะเริ่มใช้โปรแกรมเลยไหม ถ้าเริ่มก็คลิกถูกไปเลยครับถ้าเริ่มก็ติ๊กออกแต่ตอนนี้ผมจะ ให้มันแสดง ให้มันขึ้นเองเลยครับ ให้มันรันขึ้นเองเลยก็ติ๊กเครื่องหมายถูกข้างหน้านี้กด finish รอสักครู่ นี่ปิดเลยนะครับมันจะเข้า ของมัน อันนี้ครับเป็นหน้าต่างของโปรแกรม YTD Video Downloader อันนี้เป็นการใช้งานโปรแกรมนะครับปิดไปก่อน ส่วนโปรแกรมนี้ครับเนี่ยที่เราโหลดมาคือนี่ครับ YTD Video Download ตัวโปรแกรมครับเอาไว้สำหรับโหลด วิดีโอบน YouTube นะครับ คลิปอะไรก็โหลดได้หมดนะครับ ดาราเกาหลีอะไรก็ที่เราอยากโหลดมาดูก็ดูได้ครับซีรีส์อะไร หนังบุงหนังโป๊ะไม่ใช่ครับหนังดูหนังการ์ตูนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วคลิกเข้าไป แล้วก็คือนี่ครับดาวน์โหลดส่วนนี้เป็น convert โปรแกรมนี้มันจะสามารถ convert ไฟล์วิดีโอให้เป็น ไฟล์อะไรได้เนี่ยเป็น MP4 เป็น MOV ของ iPod ของ iPhone MP4 อะไรเงี้ย เป็นโทรศัพท์อะไรก็ได้เป็น ไฟล์ของ Media Windows เป็นของ AV เนี่ยอ๋อไม่ใช่ AV ก็ได้ นี่จะไปเป็น MP3 ก็ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้คือ ตัวดาวน์โหลดนะครับเป็น list นะครับรายการที่เราอะไรจะโหลดบ้างอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับดาวน์โหลดแล้วก็ไปเอาที่อยู่ของ URL ของ YouTube มานะครับ โอ้ยโทษทีครับพูดเร็วYouTube ก่อน YouTube ขอ YouTube ก่อน เอามาสักเพลงหนึ่งอันนี้ผมชอบ สักเพลงหนึ่ง ผมนี่การนอนมองไหนเลย4 ล้านกว่า400 ล้านกว่าวิว นะ เธอมีผัวแล้วเธอมีผัวแล้วไม่ใช่นะครับครับ เสร็จแล้วก็เอาเนี่ยครับ URL ของ เพลงนี้คือข้างบนนี้ คลิกปุ๊บ คลิกปั๊บคลิกขวา คัดลอกครับ ก็ ย่อลงมาไปโปรแกรม เห็นไหมครับมันจะเด้งขึ้นมาเองครับที่อยู่ URL ถ้าเรา copy เมื่อไหร่ มันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติ ส่วน เราจะเซฟไว้ที่ไหนแล้วก็นี่ครับแล้วตรงนี้ครับ save to เนี่ยแฟ้มสีเหลืองแล้วก็คลิกเข้าไปครับ เราจะเซฟไว้ที่ไหนก็ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับส่วนตัวผมจะเซฟไว้เดสก์ท็อปนะครับหน้าจอ New Folder 5 ครับ โอเคก็ดาวน์โหลดไปครับ โอ้ ก็รอ สักครู่หนึ่งครับอาจจะแล้วแต่ ผม100 กว่าเมกเน็ตผมก็พอใช้ได้อยู่มันก็เลยไม่ค่อยนานเท่าไหร่ จะเป็นไฟล์วิดีโอมาครับ ลืมบอกไปครับอันเนี้ยมันดีอย่างหนึ่ง เอาไหนล่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สุดจังละ นะเสร็จแล้วครับ compress เสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือว่าเราจะ โหลดระดับไหนนะครับเนี่ยให้เราเลือก มี 1800 Full HD เนี่ย720 HD Standard อะไรประมาณเนี้ย ตาม คุณภาพของวิดีโอคือตัวนี้นะครับ สูงสุดก็ 1800 เนี่ยไหมครับ โปรแกรมนี้จะโหลดตามสเปคของ วิดีโอนะครับคือว่า เราจะโหลดเท่าไหร่ก็ได้จะเอาสูงสุดเลยก็ได้แต่มันก็หนักเครื่องไปครับเนี่ยถ้ามันสูงสุดมันก็ประมาณ1080มันก็อาจจะหลายเมกอาจจะหนักเครื่องได้ สำหรับคนที่ทำอะไรก็เอาสัก720เนี่ยก็พอดูได้แล้วครับก็ชัดแล้วแบบเห็นไว้ว่ารูขุมขนแล้วครับ ถ้าเป็นยิ่งหนังนะฮะโอ้สุดยอดเลย ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมจะทำการ convert นะครับ จะเลือกที่อยู่ของไฟล์วิดีโอแล้วก็คลิกเข้าไปครับ ปุ๊บเมื่อกี้โหลดมานี่คือมาลุมไฟล์ก็คลิก ปั๊บก็ Open ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการจะแปลงไฟล์เป็นไฟล์อะไรอันนี้ส่วนตัวผม แปลงเป็น MP3 ครับเอาไว้ฟัง ในโทรศัพท์เราก็คลิกเข้าไป ปุ๊บนี่ก็ save to อะไรนี่ พอเลือกว่าจะ save ที่ไหนอ๋อใช่ไหม มันจะ save ในไฟล์วิดีโอที่เราเอามันมานะครับเนี่ย คือเรามาจากโฟลเดอร์นี้มันก็อยู่ในนี้แหละครับ แล้วก็กด convert ไป MP3 ระดับอะไร High เลยสูงสุดนี่แหละ convert ไปครับ เอาสักครู่นะครับเนี่ยจะแปลงไฟล์เป็น MP3 ก็ไม่นานครับแปลงไฟล์ เสร็จแล้วนะ ปุ๊บเราลองกด play ด้วยอันนี้เล่นได้ครับเนี่ย โปรแกรมมันก็สามารถเล่นเพลงได้ใน ของโปรแกรมมันอยู่แล้ว อยู่โฟลเดอร์5ปุ๊บมาเห็นไหมจะเป็นเพลงมา ผมเมื่อกี้นี่เป็น MP4 ลองเปิดดูครับ เห็นไหมครับมันเล่นได้หมด ถือว่าชัดใช้ได้อยู่ อันนี้เอา MP3 ครับปึ๊บ ก็เล่นได้เหมือนกัน จูบครับ โอเคเล่นได้ประมาณนี้นะครับ convert ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากจะว่ามี โหลดมาหลายเพลงแล้วใช้นี้ convert มันช้าประมาณนี้แล้วก็เอาแบบว่า ผมแนะนำนะครับให้โหลดโปรแกรมแปลงไฟล์มาเช่นต่างๆครับมันก็มีอยู่เยอะอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผมจะเดินบายคร่าวๆเฉยๆ ขอบคุณครับที่อุตส่าห์เสียสละ ถ้าอาจพูดเร็วไปบ้างก็ขออภัยนะ โอกาสนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุงครับ